ส่งงานติดตั้งครับ ARM-150 ชุดที่ 1 ครับ เข้าด้วยเครื่องสแกนลูกค้าออกด้วยสวิตช์กด Wi-Fi มี safety เป็น Optech 2 ตัวหน้าหลัง ที่ศุภาลัยครับ ส่งงานติดตั้ง ARM-150 ครับ เข้าด้วยเครื่องสแกนลูกค้า ออกด้วยสวิตช์กด Wi-Fi มี Optech 2 ตัวหน้าหลังเป็นกันหนีบครับ ที่ศุภาลัย อันนี้เป็นชุดที่ 2 ครับ ตึก B ส่งงานติดตั้งครับ ARM-150 เข้าด้วยเครื่องสแกนลูกค้า ออกด้วยสวิตช์กด Wi-Fi มี Optech 2 ตัวเป็น safety ครับ ที่ศุภาลัย อันนี้เป็นชุดที่ 3 ครับ ตึก C ส่งงานติดตั้ง ARM-150 ครับ เข้าด้วยเครื่องสแกนของลูกค้า ออกด้วยสวิตช์กด Wi-Fi มี Optech 2 ตัวเป็น safety ครับ ที่ศุภาลัยคอนโด ชุดนี้เป็นชุดที่ 4 ครับ ตึก D